ครับ สวัสดีครับ พบกับโมดูล6นะครับ โมดูล6จะพูดถึงเรื่องอะไรไปดูกันเลยนะครับ แน่นอนครับภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับเป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แนวโน้มในการที่จะโจมตีเนี่ยทางไซเบอร์เนี่ยก็พัฒนาให้มีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการใช้ AI นะครับเป็นตัวโจมตีนะครับ มีการทำ ransomware ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ใช่ ransomware แบบปกติแล้วครับ เป็นการให้บริการแบบ ransomware ด้วยนะครับ มีการใช้ deepfake scam นะครับ เป็นการเอาหน้าคนไปปลอมนะครับ มีการโจมตีข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้เราจะพูดถึงบทนำก่อนครับ บทนำในเรื่องนี้เราจะพูดถึงการป้องกันการโจมตีเหล่านั้นนะครับ ว่าองค์กรจะต้องใช้มาตรการป้องกันทางไซเบอร์ที่ครอบคลุมทั้งบุคลากร เทคโนโลยี และก็นโยบายการรักษาความปลอดภัย ซึ่งครอบคลุมประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกครับพูดถึงเรื่องของ Security Awareness Training นะครับ ก็คือแปลว่าเราจะมีการฝึกอบรมให้บุคลากรนะครับ มีความตระหนักรู้ในเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ต่อมาครับเราจะพูดถึง Cyber Hygiene นะครับก็คือแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีลงมานะครับ อันต่อมาครับเราจะพูดถึงเรื่องของ Security Tools ครับก็คือเครื่องมือ ในการรักษาความปลอดภัยนะครับ เช่น Antivirus Anti Malware นะครับ อันต่อมาครับเป็นเรื่องของ Cyber Security Policy นะครับ ตัวนี้จะเป็นนโยบายนะครับที่มีการกำหนดมาตามมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NIST นะครับ GDPR นะครับ PDPA นะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นบทนำในโมดูลนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันได้เลยครับ แน่นอนครับรูปแบบความรักษาความปลอดภัยเนี่ย4ระดับเนี่ยเราอาจจะเคยพูดถึงเรื่องของ penetration testing ไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับจะมาอธิบายต่อครับว่าลักษณะของการรักษาความปลอดภัย4ระดับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงแอปพลิเคชันกับ Physical ไปแล้วนะครับ รอบนี้เราจะมาอธิบายว่าในแต่ละชั้นนะครับ การโจมตีแล้วก็การป้องกันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แน่นอนครับว่าในลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับเราใช้การป้องกันการโจมตีในลักษณะไหนได้บ้างนะครับ เราใช้ Sandbox นะครับ เราใช้ Software Restriction นะครับคือการควบคุมจำกัดวงการทำงานของซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับเราพูดมาในระดับที่ล่างลงมาครับก็คือ Operating System นะครับ Operating System เนี่ยจะมีเรื่องของช่องโหว่ของแพลตฟอร์มนะครับ เรื่องของความไม่ปลอดภัยนะครับในการตั้งค่าต่างๆนะครับ เราแก้ปัญหากลุ่มเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ก็คือเรื่องของการทำ patch นะครับ การทำ patch ก็คือเราจะออกอัปเดตขึ้นมาเพื่อให้ user นะครับกดดาวน์โหลดไปแล้วก็ทำการปรับปรุงโค้ดชุดนั้นนะครับ อีกอันนึงก็คือเป็นการ reconfiguration ครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ ต่อมาครับล่างลงมาอีกนะครับเป็นเรื่องของ Network นะครับ Network ก็จะมีเรื่องของการดักจับนะครับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ วิธีการแก้ไขของเขานะครับใน Network Layer นะครับ ก็จะทำการเข้ารหัสครับ รวมถึงทำการ authentication หรือการพิสูจน์ตัวตนนะครับ หรือทำการคัดกรองคนที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนะครับ อันต่อมาครับล่างสุดเลยครับเป็น Physical ครับ Physical ก็จะมีเรื่องของการควบคุมการทำงานนะครับ ตั้งแต่ระดับฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ไปถึงขั้นว่าเราสามารถเข้าไปควบคุมการทำงานได้หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับวิธีการป้องกันของเขาเนี่ยเขาจะทำการ อนุญาตนะครับให้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีการเข้ารหัสของข้อมูลด้วยนะครับ นี่คือรูปแบบการรักษาความปลอดภัย 4 ระดับนั่นเองนะครับ ต่อมาครับแนวทางในการป้องกันการคุกคามทางไซเบอร์นะครับ อย่างแรกคือ Security Awareness Training นะครับสำหรับบุคลากรนะครับ ในแง่ของการฝึกอบรมนะครับ เราทำให้บุคลากรในองค์กรนะครับ รู้ถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับ แล้วก็เรียนรู้นะครับวิธีป้องกันวิธีรับมือด้วยตนเองนะครับคำถามว่าทำไม Cyber Security หรือ Security Training ตัวนี้ครับจึงสำคัญมาก เหตุผลง่ายๆเลยครับ 90-85%นะครับที่มันเกิด Cyber Attack นะครับเกิดจาก Human Errors ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเราปิดจุดอ่อนตรงนี้ได้ก็คือบุคลากรเนี่ยเราจะสามารถลดการถูกโจมตีได้ค่อนข้างเยอะนะครับและภัยคุกคามอันดับต้นๆที่ผู้ใช้งานหรือ User ถูกโจมตีเป็นประจำนะครับก็คือการทำ phishing นะครับก็คือตกเหยื่อนั่นเองนะครับอันต่อมาก็จะเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ Social Engineer นะครับหรือว่าวิศวกรรมย้อนกลับนะครับแล้วก็เรื่องของ Deepfakes นะครับซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับว่าหัวข้อต่างๆ เหล่านี้ที่เราจะลองเอาไปออกการอบรมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของวิธีการระบุ phishing นะครับวิธีการทำ multi factor นะครับวิธีการตั้งรหัสอย่างปลอดภัย การใช้ VPN ยังไงนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดการข้อมูลให้มันได้ถูกต้องตามมาตรฐานของ GDPR หรือ PDPA นั่นเองนะครับเราอยู่ในเมืองไทยเราใช้ PDPA เนาะแต่ถ้าเราอยู่ในภาคพื้นยุโรปนะครับเราจะต้องใช้ GDPR นะครับแน่นอนครับว่าสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการทำเรื่องของ Security นะครับเราก็จะมีอะไรบ้างครับ KnowBe4 นะครับก็คือระบบฝึกอบรมและจำลองการโจมตีแบบ phishing นะครับแล้วก็จะมี InfoSec IQ นะครับตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการฝึกอบรมด้าน Cyber Security นะครับแล้วก็จะมี Conference PhishMe นะครับเป็นการจำลอง Phishing Attack เพื่อทดสอบพนักงานนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือนะครับต่อมาครับพูดถึง Cyber Hygiene นะครับแล้วก็ Best Practice นะครับ Cyber Hygiene เนี่ยเป็นเรื่องของแนวทางการปฏิบัติที่ทำให้บุคลากรและองค์กรเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีทางด้านไซเบอร์ได้นะครับหลักๆของการทำ Cyber Hygiene นะครับที่ควรปฏิบัติก็คือ 1. เราตั้งรหัสให้ปลอดภัยมากที่สุดครับตั้งรหัสที่มีความยาวมากกว่า 12 ตัว เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับมากกว่า 12 ตัวก็จริง แต่ต้องไม่ใช่เลขล้วนๆนะครับต้องมีอักขระพิเศษเข้าไปด้วย ต้องมีตัวพิมพ์เล็ก ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดครับไม่ควรตั้งเป็นชื่อที่มันอยู่ใน dictionary นะครับเพราะจะสามารถถูกถอดได้ง่ายนะครับอันต่อมาใช้ password management นะครับต่อมาครับทำการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็ patch อย่างเป็นประจำนะครับมีการทำ automate patch management tools นะครับมีการปิดการทำงานของซอฟต์แวร์ที่ล้าสมัยนะครับมีการใช้ multi factor authentication หรือมีการใช้ biometrics เข้ามาแทนนะครับเราทำการตรวจสอบพฤติกรรมในเครือข่ายครับมีการใช้เครื่องมือต่างๆในการติดตามนะครับพวก Network Monitoring Tools นะครับเพื่อดูว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในเครือข่ายของเราหรือเปล่านะครับอันสุดท้ายครับทำการสำรองข้อมูลนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าถ้าเราถูกโจมตีแล้วหรือเราถูกข้อมูล โดนล็อกด้วย ransomware แล้วเนี่ยบางครั้งถ้าเราไม่ได้ทำการ rollback หรือทำการวาง checkpoint ในตัวข้อมูลเราเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถ rollback กลับมาได้หรือ retrieve ข้อมูลกลับมาได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราควรใช้เรื่องของ immutable นะครับ backup เพื่อป้องกันตัว ransomware นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าการแนะนำเครื่องมือในพื้นฐานในการป้องกัน Cyber Security นะครับในปี 2025 เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับ แล้วก็เครื่องมือในการรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดความเสี่ยงลงเนี่ยจากการโจมตีทั้งของ ransomware malware นะครับ phishing DDoS แล้วก็ zero day exploit นะครับ พวกนี้เราต้องรู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ